Hi.
As soon as we find a good spot, we
ไหน
เว้ย
can get things set up and ready to go.
บ้า แน่มามีสาวสวยแบบนี้ เกมได้ยังไงเนี่ย
And then we can get started.
เฮ้ย handler ภาคนี้ดูดีอยู่ น่ะ
สาวผมทองใช่ไหม
I hope we find them soon.
ไม่สวยจังวะ
เฮ้ยสวยสวยสวย เฮ้ย เฮ้ย
มีในเรื่อง
มันมีตั้งแต่ World แล้ว
เหี้ยเอ้ย
ไม่ดิมันมีตั้งแต่4แล้วที่มันเริ่มเน้นเนื้อเรื่องตัวใหม่อ่ะตัว
ตัวอะไรอ่ะ
Incredible.
ใหม่หมดเลย
I've never heard of a Ceratonoth herd this big before.
เนี่ยมันดู open world มากเลยมันน่าจะเป็น
เฮ้ยโชโคโบ
open world จริงๆนั่นแหละภาค
Got big spikes on its back.
เนี้ย ดูดีมากเลยอ่ะ จ่าฝูงตัวนี้มอนจ่าฝูง โอ้หน้าตา
ขนาดไม่เท่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
อืม
Now to lead it away from the pack.
แต่ดู
มี
We'll make for the desert.
Right!
ไหนอุ้ยเล่นเนี่ยเล่นกับ
อุ้ย ภาพสวยมาก
map ได้อ่ะมัน อย่างนี้ดิวะ
The sandstorm!
ตอนภาคไลท์แม่งโคตรกระจอก <laughs> มันเล่นกับ map ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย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 
ใช่
เฮ้ยตัวอะไร
ตัวเมื่อกี้แหละมันตามเรามา
อ๋อกูเห็นตัวอะไรมันเลื้อยๆกูนึกว่ามอนตัวใหม่เอ้ยนี่ เฮ้ยมันโอ้โห แหลกคอมระเบิด <laughs> โอ้ตัวใหม่อันนี้ก็ตัวใหม่
เอ้ย RTX 3050ฉันจะเล่นไหวไหมนะ
<laughs> คอมกูระเบิดแน่ๆ คุณวากรีดร้องไหมเนี่ยตัวนี้ <laughs> เหมือนอยู่นะ เหมือนเคโลคุงอยู่นะ
เปิดมาคุณวาก็ปิดเกมซะละ
<laughs> อือ เนี่ยมอนฮันมันต้องวุ่นวายอย่างนี้ดิวะมันต้องแบบระบบนิเวศอะนะ
เฮ้ย ทีหลังกูได้ยังไงขี้โกง
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ย เออ มันดู เอ๊ะ เมื่อกี้อาวุธใหม่ปะเนี่ยหรือเป็นแค่
ปืนกลปืนกลปืนเบา
ใช่ไหม เหมือนกลางโอ้เท่จังวะ
มี flashback เหรอเนี่ย
ตัวละครดูดีมากเลยอะดู cinematic ดูดีมากเฮ้ย
เพื่อเครื่อง
อย่างนี้สิวะ ไอ้จุด SOS อย่างนี้สิวะ
เฮ้ยเคาน์เตอร์เหรอ
เฮ้ยมันได้อย่างนี้ดิวะ
เฮ้ยดาบใหญ่เคาน์เตอร์ได้ด้วยเหรอ
มันเคาน์เตอร์ได้นานแล้วเพื่อน
ไม่เคยแตะเลยอ่ะ
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
ปีหน้า
เออ นี่ได้โบนัสสำหรับคนที่มี World กับ Iceborne ด้วย โอเค นั่งส่องกันอีกรอบ ไอ้เหี้ยเรือล่องทะเลทรายภาค3ปะไม่ได้เห็นมานาน
As soon as we find a good spot, we can get
แต่เนี่ยสวยกว่า แฮนเลอร์เยอะ
อ่ะ สวย
things set up and ready to go.
เลย
And then we can get started.
สาวแว่นคือดี
I hope we find them soon.
แต่ปากก็ยังขยับขมุบขมิบเหมือนเดิมนะตามสไตล์
สรุปแล้วมันเอาเรือไอ้ที่สู้กับมอนทะเลทรายมาใช่ไหม หมายถึง
อ้าว
ทะเลที่เป็นทราย
Incredible.
<laughs> เอ อแหละ
I've never heard of a Karacnoth herd this big before.
มัน ไม่ใช่ลำเดียวกันหรอกแต่ก็ใกล้เคียง
One of them's got big spikes on its back.
ภาคนี้เรามีโชโคโบะนะ
เออ ไม่มีหมาเปลี่ยนเป็นโจโกโบแทน ตัวเหี้ย เพิ่งเห็น
แต่พูดถึงว่ามอนเปิดตัวนี้ก็หน้าตาดูแปลก
บอก
ดูเท่เลย
แต่ มันก็ดูก็ธรรมชาติดีอะดูไม่สับประหลาดเหมือนฝั่งทางไรนะ ทางไรมันสับประหลาดไปเลยเนี่ย ชอบอันเนี้ย บึ้ม ได้เล่นกับพวกฉากพวกอะไรคือดี
แต่ดูแล้วก็คงไม่กินสเปคมากนะเพราะกราฟิกไม่ได้ต่าง
อ่า อึส ไอ้พวก
มีต่างก็แค่เรื่องแสง
Now commencing the hunt by
ใช่ใช่เนี่ยกลัวเฟรมร่วงกับแสงนี่แหละ
ปรับลงได้
ถ้าเล่นนะเล่นคงลื่นอยู่ อึส โอ้ยมันตบศพได้ด้วยนี่หว่าอุ้ย เนี่ย คุณวากรีดร้องแน่นอนตัวนี้เลย แต่ไอ้พวกตัวอย่างนี้นี่ชุดมันจะสวยนะเว้ย
นอน นอน
โอเค
คำถามคำถามแรกเลยครับกูจะ
เอ๊ะ
skip cutscene ได้ไหม
ไม่น่าได้
เออ มัน World จัดเลยอ่ะ ถ้า World จัดมันไม่น่าจะคิด skip cutscene ได้มั้งเนี่ย
มี cutscene เนื้อเรื่องเลยอ่ะภาคเนี้ย
หมับ เคาน์เตอร์ แต่เป็นเคาน์เตอร์แบบไรนะ
มีแต่มอนที่ผมไม่รู้จัก
เอามอน
มอนใหม่กันหมดเลย มันไม่โชว์มอนเก่าเลยอ่ะ
คิดว่าตัวนี้ชุดน่าจะสวยนะชุดต้องเป็นเฟอร์
เออ ขนปุยปุย เนี่ยชอบการยิงเรียก SOS แบบนี้ของภาคไลท์แม่งกระจอกไหม
เอ้า
<laughs> อันนี้บอกเลย
ไลท์ไม่ได้ทำอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวนะอย่าบอกว่ามันสลับอาวุธได้นะตอนขี่ไอ้นี่
ไม่ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ มันมีซีนสลับให้เห็นไหมวะ
อืม ที่มันขึ้นไอ สัตว์ขี่ไปแล้วมันเปลี่ยนเป็น heavy bow กัน
แล้วนี่ปะ เออเนี่ย มันดาบใหญ่สะพายหลังใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว เนี่ยดาบใหญ่สะพายหลังเสร็จปุ๊บนี่ไงเปลี่ยนเป็น heavy bowgun พก2อาวุธได้จ้า
อาวุธ
ภาคนี้พก2อาวุธได้เด้อ
แต่ว่าอยู่บนหลังนก
ใช่ ก็ดีนะ กูจะได้จับอาวุธระยะไกลบ้างปกติแบบไม่เคยอยากคิดจับเลย แต่ถ้าให้เลือกก็คงจะเลโกลัสแหละนะ
ใครจะไปรู้ พกสองอาวุธได้กูดาบยาวกับดาบ
<laughs>
2025รอยาวๆ
แต่อาวุธที่กูเล่นเป็นหลักก็ Switch Axe เหมือนเดิมอะกู2025แล้วก็คงจะไตรมาสแรกอะถ้าไม่เลื่อนนะ เฮ้ยชุดนั่นชุดมันใช่ไหมเนี่ยตะดูดิ
ไม่แน่ใจ
นั่น เฟอร์รี่ข้างหลังน่ะ
มันหนักไอ้นั้นไม่ใช่เหรอน่ะจากการ์ดไม่ใช่เหรอน่ะ
บอ ไม่ใช่ นี่ชุดมันนี่แหละเนี่ย
เหรอ
ชุดมันเลยเนี่ย
การ์ด
โอ้แม่งไม่ชัดเลย อีกตัวนั้นชุดอะไรเนี่ย เอ้ยแต่เหมือน
สีเหลืองอ่ะชุดนี้มันต้องสีแดงเดี๋ยว
มันเหมือนตุตะหน้าโดนนะไอ <laughs> เตตานาดอนเนี่ย ดูเต่าเต่าอ่ะ มันชุ
ไม่ใช่จากการ์ดอ่ะ
ดมันดูเต่าเต่าไม่จากการ์ดหัวมันจะเดดล็อก ชุดมันจะหัวเดดล็อกโคตร แต่ดีนะกูว่าไอการแบบ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ได้มันทำให้ดูหลากหลายขึ้นนะ
เปลี่ยนสไตล์
ชุดดูสวยนะมัน assassin นะโคตรเปอร์เซียไอ้ชุดแม่ง แล้วก็ไอ อะไรนะ Capcom เขาเพิ่งมาเปิดเพจ Official ในไทยอ่ะ มีลุ้นซับไทยไหมนะ
อาจจะมีภาษาไทย โง่ monhun เป็นหนึ่งในเกมที่คนไทยเล่นเยอะมาก
ก็ใช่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 
จะมีก็ไม่แปลก
อืม
และอย่างก็คือมีไม่มีไม่ต่างกัน
แต่ว่ามีก็ดีไงคือมันจะได้แบบไอ อะไรวะแบบพวกอันสกง skill อะไรก็ง่ายขึ้น ใส่เนื้อเรื่องอะไรก็
ใช่
โอเคอ่ะคือบางทีกูก็แปลไม่ทัน <laughs> กูก็แปลไม่รู้เรื่อง ดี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 
ใช่กูจะได้เปิดภาษา
จะได้เข้าถึงคนง่ายขึ้น
ถ้ามีภาษาไทยกูจะได้เปิดภาษาหมด
เอาเปิดภาษาบนนั้น แบบดูแบบเปอร์เซียสุดๆดูนักผจญภัยดีอะชอบ แต่ monster แบบหน้าตามันเน้น <laughs> อุบาทมากเลย
Monster หน้าตามันเหมือนกับพวก ที่แม่งใน Dead Space อะ
อ่า
mutant ไอ้เหี้ยแบบว่า
กบ
<laughs> เบลอ
แบบว่าแม่งกลายพันธุ์อะ
เออ แต่ก็ดีก็ดี มันดูยังดูมีความเป็น เออ เนี่ย สัตว์ในชีวิตจริงได้อยู่
มันสามารถเรียกโชโกโบขึ้นมาเขี่ยเราขึ้นมาได้เลยจากล้ม
ใช่ ก็เป็นระบบขี่ม้าเหมือนภาคไลท์
อืมสุดท้ายแม่งก็ต้องทำตามภาคเลย <laughs>
เออใช่ ก็คือมันให้ เขาเรียกอะไร quality of life เรามาแล้วอะแล้วอยู่ดีๆ มันจะพากไปอะแม่งคนแบบ โอ้โห ปรับตัวไม่ทันเขาเจอช็อก
กลัวอะไรก็ได้ขอแค่กินยาแล้วไม่เบ่งกล้าม
อืม เดี๋ยวนี้มันกลายเป็น emote แล้วเอาไว้กดเล่น
ยาเนี่ยไอ้แม่งเป็นคนเกลียดมาก
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วมอนมันเคลื่อนไหวเร็วแล้วอะ ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแล้ว
โอ้โห เมื่อก่อนมึงยังไม่ได้ช่วยให้กูขึ้นเลยบอล
<laughs> เอาไอซีนผู้สาวนั่นอยู่ไหนวะนี่แรกๆเลย แต่คนนี้สวยอะชอบคนนี้จังเลย เอาขึ้นปกดีกว่า
ชอบทั้งสองคนเลย
โดนผมบอกเลยโดน
สาวแกว
เนี่ยชอบคนเนี้ย สาวแว่น
ชาวชาวชาวปั้นโมเดลเห็นแล้วนี่โดน
เออ
โดนแน่
<laughs> สุดยอด โอ้ handler ภาคนี้งามเตะ
คนไหนจะไปกับเรากันนะ
นั่นนะสิ แล้วกูมันจับสัตว์ได้ไหมอ่ะ เห็นไอ้พวกเนี่ย
โปเกมอน
เออเนี่ยเห็นไอ้พวกไอ้นกกระปูดทั้งหลายแหล่ที่เกาะบนหลังแล้วอยากได้อะ
โอ้ยจับได้อยู่แล้ว
ต้องจับได้นะ
เออจับมาเลี้ยงอ่ะโอ้โห
จับมา ห้องโชว์ได้อยู่
เนี่ยมันควรจะได้เนี่ยน่ารักเนี่ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ย สัตว์เลี้ยง
พูดว่าอะไรนะ
ฮะ
หมอย
อะไรนะมึงว่าอะไรนะ
พูดว่าหมอยหมอยใช่ไหมเมื่อกี้
<laughs> ไม่ใช่ไอ้นกนั่นเหรอนกนีโม่อะโอยโอยโอย
ภาคนี้ดูแล้วระบบนิเวศน่าจะชัดแน่เลย
ใช่
ถ้าว่างๆส่อง
เออจริงๆมันก็โอเคตั้งแต่ภาค World แล้ว
เอ้ยเมื่อกี้มันเอาหินไปยิง เอาตะขอไปยิงเก็บ
เออใช่ใช่ไหมเดี๋ยวนะ เออเว้ย เฮ้ย หยิบหินได้โดยที่ไม่ต้องเอื้อม
ก็ยิงไง เป็นไงเมื่อกี้เก็บหินแล้วก็ยิง
เออนั่นแหละ แต่มัน
ส่วนพายุทรายเฉยๆก็ไม่รู้ว่ามาจากอะไร
โอ้ยถ้าระดับเปลี่ยนสภาพอากาศแบบนี้ก็ต้อง
หรือว่าเกิดพายุทราย
Elder Dragon แหละ
ไม่ไงแต่ก็ไม่รู้ไง
อ่า
อันนี้เหมือนเป็นตอนเริ่มเกมด้วยซ้ำอ่ะ
ได้ก็
ปกติคือถ้าเกิดมันมาอย่างเงี้ย เหมือนตอนเกมภาคสามจีนอก้ามาใช่ไหมมันก็จะมี
อ่าอ่า
พายุมา
อ่า
แต่จีนอก้าแม่งไม่ใช่เอลเดอร์แท้เสือกเสือกเรียกพายุได้
ไม่ไม่ไม่ไอตอนภาคสามอ่ะจินโอก้ามันหนีลงมาไอตัวใหญ่สุดอะเป็นตัวเรียกพายุไอนั่นไง
อ๋อ
ไออามาสึอามาสึมันเป็นตัวเรียกพายุ จินโอก้ามันเลยหนีมา
เออ
อันนี้ก็อาจจะเป็นไอพวกนี้อาละวาดเพราะว่ามันหนี
คือ
Elder ก็ได้เนี่ย อะไรพวกเนี้ย
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลามันมีพวกอันเนี้ยมันจะมีให้เห็นปราบมอนตัวนี้เสร็จแล้วเราถึงจะเห็นอีกตัวหนึ่งไง
อืม แต่ไอเนี่ยมันต้องเล่นอะไรสักอย่างได้แน่ๆเลยมึงเห็นอันนี้ไหมเดี๋ยวนะ มึงดูนะไอมอนข้างๆเนี่ย เปรี้ยเห็นไหม ฟ้าผ่าหลังมันอ่ะ
อ่า
เออมันคือสายล่อฟ้าเว้ยกูว่ามันต้องมี mechanic อะไรสักอย่างมาเล่นไงพวกนี้ได้แน่ๆเลย
น่าจะมีชุดด้วย
เออดูดีเปี้ยเนี่ย เออแล้วกูก็ชอบอันนี้น่าจะเป็น cutscene นะ cutscene เปิดตัว monster กูค่อนข้างชอบ cutscene แบบนี้มากเลยมันเหมือนกับตัวเรามันได้อยู่กับ แบบอยู่กับเหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะตอน cutscene ของภาค Rise คือมันจะตัดเข้า monster ตบกันเองใช่ไหมประมาณนั้นแล้วก็มีกลอนไทกุญี่ปุ่นอะไรเงี้ย กูว่าแบบนี้มันดูอินมากกว่ามันดูเบียวอ่ะชอบ แล้วเราก็จะเห็น handler กระโดดไปฆ่าตัวตาย <laughs> แล้วก็พาเราตุยไปด้วยเหมือนเดิมใช่ไหม
ที่แน่คือ handler หายไปแล้ว
ดีแล้วอย่าให้มันมีบทเยอะเลย เดี๋ยวมันเป็นภาระ
เฮ้ย handler สวย
เออได้
มาเป็นภาระได้
โอ้โห มาตรฐานมึงนี่นะ
ชัดเจนบอกแล้วผมนะ
โอเค โอเคพออุ้ยเก็บไปลุ้นกันต่อไม่รู้งานวันไหน
เคลียร์
เดี๋ยววันโล
วันไหนไม่รู้แต่กูไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
โอเคไปราตรีสวัสดิ์แยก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 
แย่จริง